สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับล้อลายกระทิงนะฮะตัวนี้ซึ่งชื่อแบรนด์ว่าแบรนด์ PARODI นะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสไตล์ออฟโรดนะฮะหรือว่าสายซิ่งเราก็มีนะครับผมหรือว่าสาย VIP เราก็มีนะครับสำหรับล้อแบรนด์นี้ก็วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับล้อแบรนด์ PARODI นะฮะซึ่งเป็นล้อสไตล์ อเมริกันสไตล์นะครับผมสไตล์ออฟโรดนะฮะมีหลากหลายขนาดนะครับผมมีขอบ 20 นะครับผมมีขนาด ความกว้างนะฮะ12 นิ้วนะครับผมลบ44นะครับตัวนี้นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลบ44เหมือนกันนะครับผมนี่ ก็จะเป็นสไตล์อเมริกันสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ต้องการยกสเนสเต็ป2นิ้ว 7 นิ้ว นะครับผมก็แนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลยนะครับผมสามารถจะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ล้อตัวนี้กับทางบริษัท wichienramyangyont ของเราได้นะครับผม สินค้ามีหลากหลายแนวนะฮะมีหลากหลายสไตล์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ต่อมาเรามีในสเปคลบ19 นิ้วนะครับผมตัวนี้นี่ PARODI ลายกระทิงของเรานะฮะ ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆสำหรับล้อแบรนด์นี้ซึ่งมีรับประกันแบบยาวๆนะครับผมมีรับประกันโครงสร้างให้ด้วยแบบยาวๆกันไปเลยนะครับผมส่วนท่านใดนะฮะที่สนใจล้อแบรนด์นี้นะฮะหรืออยากเยี่ยมมาชม เข้ามาชมนะฮะมาที่บริษัทเรา นะฮะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์มีขายเจ้าเดียวในภาคอีสาน และในจังหวัดสุรินทร์นะฮะยังไงฝากติดตามผลงาน สินค้าของล้อแม็กของเราด้วยนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพที่บริษัท wichienramyangyont จัดจำหน่ายครบจบที่เดียวฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ